เอาสวัสดีครับคุณแม่ดังครับ
สวัสดีจ้า
เป็นจั่งใดน้อครับฝันดีไปปู่ย่าเพิ่นมาให้โชคให้ลาภมา
โอ้ย
ให้แนวทางไป
แม่ฝันอยู่เดะ
โอ
ฝันมื้อคืน้นี้
ครับ
ฝันมื้อคืนนี้ฝันว่าจั่งซี้ล่ะ อั่น ผู้บ่าวมาหากันไว้ว่าซั้นสิเอากันว่าซั้น
โอ้ครับ
คันฝันแบบนี้เนี่ยมันดีอยู่ แม่ว่าน่ะ ฝันแบบนี้อะ
ครับ
มันมีแนวสิได้อยู่
โอ้ฝันว่าผู้บ่าวมาหาว่าซั่นเถาะ
เออมาหากันไว้ มัก เขาก็มักโตก็มัก
เออ อืม
ต่างคนมักกัน
บ่แม่นหลอยมักผู้บ่าวไว้บ่
บ่
ไปมักผู้บ่าวทางใด
บ่ ผู้บ่าวอยู่ในความฝัน
อ๋ออันนี้ผู้บ่าวในความฝันว่าซั่นเถาะ
เออผู้บ่าวในความฝัน <coughs>
อืมอ๋อเป็นจั่งใดเกาะครับมักกันกับผู้บ่าวในความฝันว่าซั่นเถาะ
โอ๊ยมักกันแหละเนาะ ไอ้มาหากันไว้ชีวิต พ่อก็ฝันเห็น อั่น พ่อก็ให้มาให้เอากัน
เออ
กับผู้นี้
โอ
โตก็รักเขาก็รัก
้
บัดนี้
ครับ
ตะวันแม่ อันนี้ อั่น ตะวันนี่แม่บ่ทันได้ฝันเดะ นอนยากยาก บัดนี้ตะวันแม่นั่งอยู่อู่นั่นล่ะ
เออ ครับ
แม่ก็เลยหลับตานั่งสมาธิเบิ่ง เห็นปู่เลาขึ้นเป็นหัว
ครับ
หลายหลายหัวนั่นแหม ขึ้นจั่งซี้ล่ะ ขึ้นเป็นหลายหลายหัวขึ้นงามงาม
อ๋อปู่นี่เป็นอิหยังเป็นหัวอิหยังหัวคน
เป็นหัวพญานาคหลายหลายหัวนั่นแหม
หัวพญานาคอ๋อ
หั้นล่ะ
โอ้เป็นหัวพญานาคขึ้นหลายๆหัวว่าซั่นเถาะ
หั้นล่ะ อันนี้ อั่น บ่แม่นความฝันแม่นั่งสมาธิเห็น
โอ้นั่งสมาธิเห็นโอ้เห็นความจริงเลยว่าซั่นเถาะ
เห็นความจริงเดะนี่ เห็นความจริงจ้า นี่
ครับโอ้แล้วเป็นจั่งใดล่ะบาดทีนี้
บัดนี้ก็ยามมื้อแลงแม่นอนยากยากแหม
ครับ
เป็นหยังคือนอนยากแท้มื้อนี้ก็ว่าบ่แม่นสวดมนต์ก็เลยเว้าปู่ว่า ปู่ให้นอนหลับ ให้หลานนอนหลับแหน่เด้อปู่ว่าจั่งซี้ นอนหลับ นอนหลับแล้วฝัน
โอ้นอนหลับแล้วฝันอีกบาดทีนี้
โอ๊ยฝัน โอ๊ย ผู้บ่าวน่ะมักกันมักคักคักเขาโตก็มักเขาก็มักแหม
เออ ครับ
บ่คิดว่า เอ้า ว่ามันความจริงอีหลีเดะเว้ย
เออ
เอ้า ว่าซั้นดอก ฝันว่าเป็นความจริงอีหลี คือความจริงนี่ล่ะ
โอ้คือจั่งความจริงอีหลีว่าซั่นเถาะครับ
จ้า
โอ้อันนี้ก็ถือว่าแปลกเนาะอืมฝันเห็นว่าผู้บ่าวมักแล้วคิดว่าจั่งใดคิดว่าสิได้เลขตัวใดปู่เพิ่นมาบอกเลขไป
ฮ้วย เลขก็มันได้แล้วเดะ ก็มื้อนั้นเดะ มื้อเด่นเดะ
อืมตัวใดล่ะตัวที่ว่าได้นี่
เอ้าตัวที่บอกมื้อนั้น มื้อนั้นเดะ
ตัวใดล่ะคุณแม่
ก็84กับ73อะเดะ
อ๋อ84กับ73อันที่เห็นอยู่ต้นมะขามนี่น่ะ
หั้นล่ะตอนนั้นล่ะ จักสิแม่นตัวใด
โอ้จักสิแม่นตัวใด
แต่ว่ามันเข้าแล้ว แต่ว่าสิแม่นตัวใดแม่ก็บ่รู้ว่าแต่มันเข้าแล้วเดะเลข
ครับ โอ้
มันเข้าแล้ว
ก็คือเว้าง่ายๆว่ามื้อมาทำความสะอาดนี่ศาลปู่มื้อนั้นว่าซั่นเถาะ
จ้า
ก็เลยมาเห็นไอ้ตัวเลขอยู่กกบักขามว่าซั่นเถาะ
จ้า
โอ้อิหยังก็84
84กับ73
กับ73โอ
หั้นล่ะต้องมีสองตัวแค่นั้น
้ ก็มีสองตัวแค่นั้นโอ้นะครับก็ลองเบิ่งแหล้วเนาะคุณแม่เนาะ
จ้า
เพื่ออาจสิได้มีโชคมีลาภนะครับ
ถ้าสิมีโชคมีลาภ
เออโอ๊ยนะครับ จักแม่นฝันดีเนาะคุณแม่เนาะ
ฝันดีคักจั่งว่า
ฝันดีฝันว่าได้แล่นนำบ่าวเนาะ
อืม
โอ้นี่นะครับแถม เป็นจั่งใดเอาเว้ามาเว้าให้ฟังใหม่แหน่ว่ามื้อมาทำความสะอาดศาลแบบเป็นจั่งใดมาจั่งใดจั่งได้มาเห็นตัวเลขเอาเว้าให้ฟังแหน่
เอ้าก็มาทำความสะอาด ก็มาเห็นตัวเลขขึ้น มื้อนั้นเนาะมื้อทำความสะอาดน่ะก็เพิ่นก็จุดนี่ล่ะ
ครับ อ๋อ
จุดไฟเอ้าก็บ่ว่ามันสินั่นเนาะก็บอกแฟนแฟนก็เลยบ่บอกบ่ทัน
ครับ เออ
เอ้างูจักมาแต่ไสโตนลงมา
ครับ
ก็ งูตัวนั้นมันเป็นงูแม่จ่อย
ครับ อ๋อที่ตนลงมาจากไอ้เทิงต้นไม้นี่เป็นงูแม่สร้อยว่าซั่น
จ้า
โอ้มื้อนั้นว่าซั่นเถาะครับ
มื้อนั้นล่ะ
โอ้แสดงว่าปู่นี่เพิ่นมาให้คักแล้วเดะเนาะ
เพิ่นมาให้คักแล้วแต่ว่ามัน
มาให้คักแล้ว
เพิ่นให้แล้วกัน แม่ว่ามันสิผ่านๆมาแบบนี้มันเข้าเลขมันเข้าแล้ว
อืม โอ้งูตกลงมาจากเทิงอั่นต้นไม้เลย
จ้า
โอ้คุณแม่บ่ตกใจบ่เห็นงูมื้อนั้น
โอ๊ยก็ตกใจแหล้วเนาะเอ้าแม่นอิหยังก็ บาดนี้ย่างไปหั้นอีกก็พ้ออีก เพิ่นก็ป้วนเปี้ยนอยู่นี่บ่หนีจากข้างแม่
โอ้ครับ
เพิ่นบ่หนีจากข้างว่าจะไป
เออ โอ้อันนี้เนาะเป็นเรื่องที่
อืม
เหลือเชื่อเนาะคุณแม่เนาะ
ก็เหลือเชื่อคือกันล่ะ
คันบ่พ้อกับตัวเจ้าของนี่สิบ่เชื่อเลยนะครับของหมู่นี้แม่นบ่คุณแม่
บ่มีผู้เชื่อดอกบ่มีผู้เชื่อกันผู้บ่มีโชคมีลาภอีหลีก็บ่เชื่อ
โอ้ เออ
เว้าให้คนฟังเขาก็ผู้นั้นว่าโอ๊ยฝันบ่คิ้วจั่งซั้นจั่งซี้เขาก็สิว่าเดะเขาสิโอ้
เออ ครับ
ผู้ที่มีโชคมีลาภก็เออๆก็สิฟังเรา
เออโอ
ก็สิได้โชคได้ลาภนำกัน
้ ครับ นี่แหละเนาะ โอ้แต่ว่าก็ โอ้นี่นะครับศาลปู่หลังนี้เนาะมื้อมาทำความสะอาดให้ปู่นะครับ โอ้นะครับก็มีปรากฏการณ์พิเศษเนาะคุณแม่เนาะ บ่คิดว่าสิเห็นงูว่าซั่นเถาะแต่ว่างามคักบ่แม่งูตัวนี้
บ่คิดว่าสิเห็นงู งามงูตัวนั้นคองอลายอำอยงาม
โอ้คอ
ลายงามงามงู
ลายงามคักว่าติครับ
แต่ว่ามันลายคืองูแม่จ่อยแต่ว่าคอมันลายงามผิดสังเกตอยู่
โอ้คอนี่ลายงามผิดสังเกตว่าซั่นเถาะ
ผิดสังเกตอยู่
ครับ โอ้นี่นะครับก็ถือว่าแปลกเนาะคุณแม่เนาะ แล้วเป็นจั่งใดบัดเห็นงูแล้วจั่งมาเห็นตัวเลขไปเฮ็ดจั่งใดจั่งมันเห็นตัวเลขอยู่กกบักขาม
เห็น แม่ก็นั่งอยู่นี่นั่งอยู่สมาธิอยู่นี่ก็เหลียวมาเห็นเลขอยู่กกขาม
อ๋อก็คือว่าหลังจากที่
ก็ทางใต้ก็ 84ทางเทิงก็73หั้นล่ะ
ครับหลังจากที่ว่าเห็นงูแล้วบาดทีนี้
หลังจากเห็นงูแล้ว
ก็เลยมานั่งไอ้สมาธิอยู่นี่
จ้า
อยู่ศาลปู่หม้องนี้แม่นบ่ครับ
จ้า
โอ้ก็เลยอั่นแบบว่า เราเหลียวแม่เหลียวไปกกบักขามนี่เป็นตัวเลขแดงขึ้นเลยบ่รึจั่งใด
เออเป็นตัวเลขมันบ่สีแดงแต่มันตัวดำๆตัวทางใต้น่ะก็84ทางเทิงก็73
โอ้ โอ้ครับ โอ้ก็ถือว่าเห็นชัดเจนว่าซั่นเถาะ
จ้า
โอ้เว้าง่ายๆว่าแม่นั่งสมาธิมืนตาขึ้นนี่เหลียวไปกกบักขามนี่เห็น84กับ73เลยว่าซั่นเถาะ
จ้า
โอ้นี่นะครับก็ถือว่าแปลกอยู่ คิดว่าปู่เพิ่นสิมาให้คักๆเนาะคุณแม่เนาะ
คือว่าปู่เลาให้คักแล้ว บัดนี้ฝันก็มาฝันดีแล้วบัดนี้
อืม อืมบัดทีนี้ก็เลยมาฝันดีต่ออีกฝันว่าจั่งใดเกาะคุณแม่บัดทีนี้
ฮ้วย
อะเอาเว้าให้ฟังใหม่บัดทีนี้
ฝันก็ฝันว่าผู้บ่าวมาหากันสิหากันไว้
อ๋อ
สิอยู่นำกัน
ครับ
ดีดีผู้บ่าวผู้นั้นก็ได้โตก็มักเขาก็มักต่างคนต่างมักกัน
ครับ อ๋อต่างคนต่างมักกันในความฝันว่าซั่นเถาะ
จ้านี่ในความฝัน
อ๋อนะครับ ก็เลยคิดว่าน่าสิเข้าว่าซั่นเถาะ
นะที่เก่าละเลขอะ
นี่นะครับ แสดงว่าปู่เพิ่นสิมาเฝ้าอยู่นี่เนาะ โอ้นะครับสิบ่แม่นไอ้ ผู้บ่าว คุณแม่ใน อั่นชาติก่อนบ่เพิ่นมาเฝ้าอยู่นี่ อ๋อสิมาเฝ้ามาเบิ่งแม่อยู่นี่เนาะสิแม่นผู้บ่าวชาติก่อนนี่แหล้วผมว่าเนาะ
แม่นอยู่
โอ้นะครับเพิ่นก็บ่ไปไสเนาะบ่ปะ บ่ถิ้มบ่ปะก็สิมาเฝ้ามาแยงอยู่นี่ล่ะเนาะ
บ่หนีไปไสว่าแต่ไปมัน
โอ้ บ่หนีไปไส ครับ เนี่ย
เพิ่นบอกทุกงวด อยู่ในความฝันน่ะแม่นแม่นแต่ว่าที่แม่นั่นมานี่ความฝันน่ะแม่น
โอ้ โอ้ความฝันนี่แม่นว่าซั่นเถาะ
ที่ผ่านๆมา
โอ้นะครับนี่ นี่ล่ะเป็นเรื่องที่แปลกบ่คิดว่า สิได้ยินจักเที่ยนะครับนี่มา ฟังเนาะ โอ้ยนะครับ โอ้ ก็คือฝันแล้วแล้วเป็นจั่งใดต่อบัดทีนี้เอาเว้าให้ฟังแหน่ครับ
ฝันแล้วก็ว่าฝันเห็นพ่อพ่อสิเอากันกับผู้นี้หากันไว้
เออ
พ่อฝันเห็นฮอดพ่อเดะ
ครับ
ฝันเห็นฮอดพ่อ
อืม อืม ก็เลยคิดว่าสิเป็นตัวเลขตัวนี้ล่ะ
มันก็เป็นสองตัวเดะจักมันสิเข้าตัวใด
เออ73กับ84นี่ล่ะ
นี่ล่ะ
อ๋อนะครับ ให้เข้าคักๆแหน่เด้อแต่ว่า วันศีลที่สิฮอดนี่คุณแม่ก็สิมาทำพิธีขอเพิ่นอีกแม่นบ่คุณแม่
เออวันศีลมื้อ8ค่ำคือมื้ออื่นนี่ล่ะ
อ๋อมื้ออื่นนี่เป็นวันพระว่าซั่นเถาะ
มื้ออื่นนี่ล่ะวันพระ
อ๋อมื้ออื่นเป็นวันพระ ก็สิมาขอต่อ เพื่อปู่เพิ่นมาให้
มาขออยู่
เนาะก็เบิ่งถ้าว่าเพิ่นสิย้ำตัวใดให้ว่าซั่นเถาะสิต้องมาเอาให้แน่ชัดว่าซั่นเถาะแม่นบ่คุณแม่
จ้าจ้า
อืมนี่นะครับ ก็อาจสิได้มาทำพิธีเนาะตอนเย็นเนาะคุณแม่เนาะ
จ้า
มาขอปู่
ตอนต้องเฮ็ ดตอนเช้า
อ๋อ
ตอนเช้า
อ๋อต้องเฮ็ดตอนเช้ามื้ออื่นว่าซั่นเถาะ
มื้ออื่น
อ๋อนะครับ นี่ล่ะต้องมาขอปู่ยามมื้อเช้านะครับ ขอปู่ยามมื้อเช้า แล้วก็ได้เลขมื้ออื่นเช้าเลยบ่ครับ หรือจั่งใด
แล้วก็ได้โลดแล้ว ก็มีธูปมาขอเพิ่นขันห้าคือเก่าหั่นล่ะ
อ๋อ
แต่งขันห้า แต่มีแนวมาถวายเพิ่นคือเก่า
ครับ
ขอเพิ่นต้องมีแนวมาถวายเพิ่น
อ๋อ มีน้ำมีหยังก็ยังดีแม่นบ่คุณแม่เนาะ
หมากไม้หมากไหล
หมากไม้หมากไหลดอกไม้ขันห้าไปเนาะคุณแม่เนาะ
จ้า
แต่งให้ปู่ให้ย่าเพิ่น แต่เพิ่นมาให้โชคให้ลาภ แต่ว่าก็คุณแม่ก็ย้ำตัวเลขตัวเดิมคือเก่า ตัวใดก็คุณแม่ เอาย้ำให้ฟังอีกแหน่
ย้ำ 8473
เอา 84 กับ 73 คือเก่า
มีนะครับ สองตัวแค่นี้ล่ะ
อ๋อ มีสองตัวแค่นี้ ก็ยังย้ำตัวเลขตัวเดิมนะครับ 84 กับ 73 ว่าซั่นเถาะ เอานะครับ เนาะ ก็ขอขอบคุณคุณแม่นะครับ ที่มาเว้าความฝันให้ฟัง ที่มาให้แนวทางในมื้อนี้นะครับ
จ้า
ครับผม ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ